สวัสดีครับผมนายวิวัฒน์ช่างวาด รหัสประจำตัวนิสิต 6720510043 ครับ ให้นั่งหรือนอนราบกับพื้นในท่าที่ผ่อนคลาย แขนสองข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้นครับ สองนะครับการหายใจและการรู้สึก หลับตาลงหายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ3 ครั้ง เป็นการหายใจที่ผ่อนคลาย รับรู้ถึงการ ผ่านเข้าออกของ ลมจากจมูกไปถึงท้องและการขยับท้อง ตามไปเรื่อยๆ1 นาทีครับ ต่อมาหายใจจังหวะปกติพร้อมกับ มีสมาธิที่การนับและการหายใจ หายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2นับไปเรื่อยๆ1 นาทีครับ 3. การมุ่งความสนใจ โดยให้มุ่งสมาธิและความสนใจไปที่กล้ามเนื้อและมัดรวมถึงการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ หลักการเกร็งไว้ 5-7 วินาที แล้วคลายออกให้รับรู้ถึงการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ 30-60 วินาทีตามจำนวน 16 มัดกล้ามเนื้อเป้าหมายครับ 4 นะครับ การพูดเพื่อผ่อนคลาย หลังจากผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละมัดจนครบ 16 มัดแล้วให้เกร็งกล้ามเนื้อพร้อมกันค้างไว้ 5-7 วินาทีแล้วค่อยผ่อนออกผ่อนคลายรู้สึกออกของกล้ามเนื้อทุกมัดสำรวจกล้ามเนื้อต่างๆให้รับรู้การผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ 2-3 วินาทีครับ 7 นะครับ 5 นะครับขั้นตอนสุดท้ายของการฝึกปฏิบัติ ให้นับถอยหลังจาก 4 ไป 1 เพื่อปรับสภาพและความพร้อม นับ 4 ให้ขยับขาและเท้า นับ 3 ให้ขยับแขนและมือ นับ 2 ให้ขยับคอและศีรษะ นับ 1 ให้ลืมตาพร้อมกับความรู้สึกที่สบาย นับแล้ว 4 3 2 1 วิธีการในผ่อนคลาย 1. แขนขวาต้นล่างกำมือให้แน่นเกร็งแขนต้นล่างกับพื้นหักข้อมือเข้ามาเกร็ง 1 2 3 4 5 ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 2. แขนขวาท่อนบนพับศอกหาไหล่กดแขนท่อนบนแน่นกับ พื้น เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 3แขนซ้ายต้นบนเช่นเดียวกับ1เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 4แขนซ้ายต้นล่างเช่นเดียวกับข้อ2เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 5หน้าผาก การเลื่อนคิ้วให้สูงที่สุดที่จะมากได้โดยที่ตายังหลับ เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 6หน้าส่วนกลาง การห่อปากย่นจมูก เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 7หน้าส่วนล่างและกราม การกบกรามและดึงมุมปาก เหมือนยิ้มเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 8คอกดคอและไหล่กับพื้นให้แรงเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 วิธีการในผ่อนคลาย 9 อกหลังและไหล่ กดไหล่ทั้งสองข้างแน่นกับพื้นแล้วพยายามห่อไหล่เข้าหากัน เกร็งค้างไว้พร้อมกันการหายใจ จังหวะปกติเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 10ท้องและหลังส่วนล่างเขม่าท้องทำท้องให้เล็กที่สุดเกร็งค้างไว้ตลอด คลายออกเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หลังส่วนล่างและสะโพกเกร็งค้างยกสะโพกขึ้นจนเกือบลอยกับพื้นเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ขาขวาท่อนบนเกร็งและกด ต้นขาแน่นกับพื้นพร้อมกับหุ้มปลายเท้าเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ขาขวาท่อนล่าง กระดกปลายเท้าให้ปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งสุดจนปลายเท้าลอยจากพื้นเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ขาซ้ายท่อนบนเหมือน12เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ขาซ้ายท่อนล่างเหมือน13เกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 16เท้าทั้งสองข้างกดปลายเท้าทั้งสองข้างบิดเข้าด้านในเกร็ง 1 2 3 4 5ผ่อนคลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ